สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ star uk podcast นะคะเออแอบยิ้มเบาๆนะคะและหวังว่าหลายๆคนนะคะ คงอยากจะฟังคอนเทนต์นี้เป็นอย่างมากนะคะ เพิ่มความสัมพันธ์นะคะ เพื่อพัฒนาการเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เออ นั่นนะสิ เรื่องอะไรดีต้องไม่พ้นเรื่องเซ็กซ์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เชื่อว่าหลายคนอยากฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ความใกล้ชิดอะไรอย่างนี้ เอ่อ ทำยังไง ทำยังไง เดี๋ยวต้องมาดูกัน เออ มีคนสงสัย มีคนสงสัย <laughs> จะอะไร จะอะไร จะคึกคืนอะไรปานนั้นนะคะ สิ่งที่ผู้ชายควรรู้นี้ ใครเป็นผู้ชายฟังอยู่นะคะ แล้วก็มีแฟนความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะดีเลยช่วงนี้นะคะ ก็ฟังคลิปนี้ได้เผื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นนะคะ ทำให้คนที่คุณรักมีความสุขนะคะ เออ คลิปนี้วิดีโอพอดแคสต์นี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ เดี๋ยวเราจะมาฟังจากปากผู้หญิงนะคะ <laughs> ว่าผู้หญิงเขาไม่ชอบแบบไหนนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ บอกว่า <laughs> เวลามีอะไรกันนะคะ อย่าถามได้ไหมว่าเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังนะคะ เอ้ย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าถามแบบนี้นะ รู้ไหมว่ามันหมดอารมณ์นะคะ เออ มีประมาณนี้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นคุณผู้ชายอยู่นะคะ ฟังไว้นะคะ คุณจะได้ไม่ต้องไปถามนะคะ ถามแบบนี้ เดี๋ยวคุณผู้หญิงไม่ปลื้มนะคะ ก็ ก็ฝากไว้นิดนึงเนาะ ถ้าใครที่มีประสบการณ์ แล้วก็รู้สึกว่าทำยังไง ทำยังไง ทำเท่าไหร่ คนรักของคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ ก็ลอง ลองถามเขาดูก็ได้นะคะว่าเขาชอบแบบไหน คุณชอบแบบไหนอะไรแบบนี้นะ มันก็อาจจะช่วยได้ อืม คือแบบ อ่านแล้วก็ขำ แต่อยากจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ว่าจริงๆของแบบนี้นะคะ มันสามารถที่จะ have conversation พูดคุยกันได้นะคะ ชอบท่าไหนอะไรยังไงนะคะ ชอบความรุนแรงระดับไหนนะคะ ก็นี่แหละ เป็นเรื่องราวที่อยากให้ทุกคนฟินไปด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนไม่อยากจะพูด แต่มีคนอีกหลายๆคนที่อยากจะฟังนะคะ ก็เลยเอาความที่แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ มาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ว่าเออถ้าคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่รักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นผู้หญิงก็สามารถถามคนที่คุณรักได้ว่าเขาชอบแบบไหนนะคะ มันจะได้รู้ๆกันไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบทำผิดทำถูก จะได้ไม่ต้องแบบทำมั่วๆไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง อ่า ทริค หนึ่งเทคนิค จริงๆมันไม่ใช่เทคนิคหรอก มันคือ เออ ทำไมจะไม่กล้าถามกับคนที่เรารัก คนที่เราอยากทำให้เขามีความสุข เราก็ต้องกล้าถามใช่ไหมล่ะ ลองเอานำไปปรับใช้ดูนะ แล้วเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จทั้งคู่ <laughs> พอดแคสต์นี้ก็มาไม่นานนะคะ เออ สตาร์จะมาคุยเรื่องอะไรนาน แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เออ ลองกลับไปถามคนที่คุณรักดูนะคะ การที่ การที่ต่างคนต่างแบบไม่รู้ว่าอีกคนต้องการอะไร บางครั้งมันจะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ควรที่จะพูดคุยกันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย <laughs> มันเป็นเรื่องที่พระเจ้าสร้างให้มาคู่กันผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินั่นเองนะคะ หลายๆคนก็พูดว่า เออ ถ้า ถ้าการที่มีอารมณ์ไม่ตรงกัน บางคนแบบอีกฝ่ายนึงอยากจะมีเซ็กซ์ อีกฝ่ายนึงแบบไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากมีนะคะ บางครั้งมันก็ต้องแบบต้องคุยกันนั่นแหละ ถึงจะ ถึง ถึง ถึงจะมีความสุขกันทั้งคู่ไง จะได้แบบมีอารมณ์ร่วมกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้เนาะ เป็นคนที่ไม่ต้องขี้เกียจเยอะ บางครั้งอะผู้หญิงหลายๆคนนะ บางทีบางช่วงเวลาที่มันเหนื่อยๆอะรู้สึกว่าเฮ้ยขี้เกียจจังเลย ไม่อยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย อยากนอนอย่างเดียวได้ไหม <laughs> แต่ก็นะ เพื่อความสุขทั้งสองฝ่ายก็ต้องนิดนึง ประมาณนั้น <laughs> เฮ้ย อันนี้ตลกอะ ประมาณว่าเออ ไม่ยอมทำอะไรเลย นอนเหมือนท่อนไม้ ไม่มีอารมณ์ นอนเหมือนแบบว่า <laughs> เขาบอกว่านอนเหมือนแบบ นอนเหมือนได้กระสบอะ นอนนิ่งมาก คืออะไรจะปานนั้น แหม มันต้องมีอารมณ์ร่วมนะคะ มันถึงจะฟินนะคะคุณขา โอเค ไปละ เดี๋ยวไปฟินต่อ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน อี พี หน้าละกันเนาะ อี พี นี้ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> ว่ามีเรื่องอะไรที่อยากจะคุยให้ฟังอีก วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ Thank you very much for listening to Star U K Podcast. Bye bye for now.
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้ Star ที่ Star UK Podcast นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูวิดีโอถัดไปและวิดีโอที่น่าสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ